อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่อง ความกตัญญูกตเวทีไว้ว่า บุคคลนั่งหรือนอนในร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่พึงหักรากกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวทราม จากเตมียชาดก การจะดูว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดี ผู้รู้ท่านบอกว่า ให้สังเกตตรงที่มีความกตัญญูกตเวทีหรือไม่ เพราะความกตัญญูเป็นพื้นฐานของคนดี และเป็นบันไดที่จะก้าวไปสู่ความรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม สิ่งที่ควรมีความกตัญญูได้แก่ กตัญญูต่อบุคคล คือ ใครก็ตามที่เคยมีพระคุณต่อเรา ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ก็ต้องพยายามหาโอกาสตอบแทนคุณให้ได้ กตัญญูต่อสัตว์ที่เราเคยใช้งาน โดยมีความกรุณาปราณี เลี้ยงดูให้อาหารอย่าให้อดอยาก ให้ได้กินได้นอนได้พักผ่อนตามเวลา กตัญญูต่อวัตถุสิ่งของ คือของสิ่งใดก็ตาม ที่มีคุณค่าต่อเรา เช่น หนังสือธรรมะ หนังสือเรียน สถาบันการศึกษา หรือวัดวาอาราม ก็ต้องรู้จักทำนุบำรุงรักษา อย่างน้อยไม่ทำลาย ไม่ลบหลู่ กตัญญูต่อบุญ คือต้องตระหนักว่าที่เรามีชีวิตยืนยาว มีร่างกายแข็งแรง และเจริญก้าวหน้ามาถึงจนทุกวันนี้ ก็เพราะผลบุญในอดีต และต้องหมั่นสั่งสมบุญให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่มัวกินบุญเก่า แต่ต้องสร้างบุญใหม่เพิ่มเติม เพราะบุญนั้นเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสุข และความสำเร็จทุกอย่าง ความกตัญญูประการสุดท้ายคือ กตัญญูต่อตัวเราเอง เราต้องตระหนักว่าสรีระยนต์นี้เป็นอุปกรณ์สำคัญในการสร้างบารมี และการทำมาหากิน จำเป็นต้องทนุถนอม ดูแลรักษาให้ดี ไม่ประทุษร้ายตนเอง ด้วยการนำสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่ร่างกาย เช่นดื่มเหล้า เสพสิ่งเสพติด ไม่เอาร่างกายที่แข็งแรงนี้ ไปเบียดเบียน ฆ่าสัตว์ ลักขโมย ประพฤติผิดศีลผิดธรรม ควรใช้ไปในทางที่ก่อให้เกิดกุศล ที่จะนำตนให้ไปสู่สวรรค์และนิพพาน จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยหลวงพ่อธรรมชโย